สวัสดีจ้า มาเจอกันในสวนอีกแล้ว นี่จะเป็นผักสลัดกับ watercress แล้วก็จะมี ใบแมงลักใบ โหระพานิดหน่อย นอกนั้นก็จะเป็น ผักสลัดนะคะเพื่อนๆ อุ้ยร่วง watercress ใบใหญ่ๆ เก็บจากในโรงเรือน มาจ้าเพื่อนๆ มากินขนมจีนกับแม่รัตน์วันนี้ แม่รัตน์กินขนมจีน เขาเรียกขนมจีนอะไรนะขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำ อุ้ยอืดหมดแล้วกว่าจะได้กิน แล้วก็มี ต้มยำปลา กล่องอยู่ข้างหน้านี้คือลงผักไว้หมดแล้ว เวลาตั้งถ้วยก็ต้องระวังเดี๋ยวไปทับต้นผักแม่รัตน์ ชอบกินแบบ แนวแซ่บๆ แล้วก็ซดต้มยำ ใส่อกไก่ไปด้วย ผักมาเป็นสวนเลยเนาะ ปลูกผักเองก็สะดวกแบบนี้แหละ เวลาเราจะกินแล้วก็เตรียมพร้อมเลย งามงาม แซ่บอร่อย ต้มยำหัวปลาแซลมอน อุ้ย สดดีมากเลย วอเตอร์เครส ส่วนมากแม่รัตจะไปทำ จะไปปั่น วอเตอร์เครสจะไปปั่นใส่น้ำมะนาว อยู่ข้างในนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกถาดละ ขยายไปเรื่อย แล้วก็ขยาย ผักขะแยง ผักขะแยง ไม่ได้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ผักขะแยง เนาะ ผักขะแยงมั้ง ไม่แน่ใจ วันก่อนต้มซีอิ๊วหัวปลาแซลมอน วันนี้ทำเป็นต้มยำ ต้นพริก ที่ปลูกไว้รุ่นหลังนี่กำลังออกดอกเลย กำลังจะออกเม็ดอีก รุ่นแรกก็ได้เก็บกินอยู่ เขาออกอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าพอต้นกิ่งไหนมันแก่ แม่รัตน์ก็ตัดให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ก็จะดกเหมือนเดิม ก็จะได้กินตลอดเลย พามาดูข้างในนี้ อันนี้กล่องนี้ กล่องนี้ ลงไว้เมื่อวานนี้จะเป็